ก็สวัสดีครับ วันนี้ความหมานครับไม่ใช่ตัวเล็กนะครับเนี่ย นี่ครับ ตัวใหญ่เอฟเลยนะครับ ความหมานของเราวันนี้นะครับ เต็มไม้เต็มมือนะครับ โอ้โหสุดยอดนะครับ นานๆจะได้เจอทีนะครับกับความหมานแบบนี้ โอ้โหชอบมากๆเลยครับถ้าเป็นแบบนี้เนาะ มีความหมานให้เราได้ชมกันครับ กับอุปกรณ์ ยิงปลาแต่ว่ายิงกบนะครับวันนี้ยิงกบครับ หาอยู่หากิน จะนึ่งจะป่นได้ที่พอดีเลยนะครับกับตัวนี้ ใหญ่พอดูพอดีกำนะครับ สุดยอดนะครับความหมานวันนี้ ถือว่า พออยู่พอกินกันเลยทีเดียวครับดูอีกทีครับตอนนี้จะประมาณ บ่ายโมงนะครับ ก็ วันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นไงเนาะ หากินไปเรื่อยๆครับไปครับ ความหมานวันนี้นะครับนี่ เต็มกำนะครับเต็มกำนะครับ ก่อนการยิงของเรานะครับ โอ้ยเข้าตรงแก้มพอดีด้วยอุ้ย ไม่เอาฝั่งนู้นไม่เอานะครับมีเชือกครับดูครับ ไปครับ ดูกันต่อไปครับว่าจะมีความหมานไหม ไป ครับตัวที่สองของเราวันนี้ครับ นี่นะครับ เชือกก็ยัง ว่าจะได้ตัวที่สองครับไม่ใช่เวลาน้อยๆนะครับ โอ้ดอกแรกนี่โดนนี่นี่เอง นะครับ ยิงสองครั้งนะเนี่ยกบตัวเนี้ย เนี่ยดอกแรกโดนตรงนี้ครับเนี่ย โอ้มีหน้ามันสะอื้นนะครับ ดอกสองก็ สำเร็จโทษนะครับ ครับ <laughs> การยิงของเรานะครับวันนี้ ได้สองตัวแล้วครับ ดูอีกทีครับเพราะเห็นอีกตัวหนึ่งอยู่นะครับ ไม่รู้ว่ามันจะขึ้นตรงไหนนะครับอีกตัวนะครับ เห็นอยู่แวบๆอยู่นะครับ ดูไปเรื่อยครับว่า จะพอได้หมานกันไหมครับวันนี้ บ่ายสาม แล้วนะครับบ่ายสามนะครับ ได้สามได้สองตัวนี้ก็ โอเคนะครับแต่ว่าตัวที่สามนี่จะเห็นกันไหมครับดู สระครับไม่รู้ว่าจะขึ้นตรงไหนครับมันลึกมากแล้วก็ยิงไกลครับไม่ใช่ยิงใกล้ๆนะครับ ผ่านไปครับไม่อยากจะถ่ายให้เห็นตอนยิงนะครับ เพราะว่า บางครั้งบางทีมันก็ไม่ดีก็เลยไม่ถ่ายตอนยิงให้ดูถ่ายตอนได้ขึ้นมาก็แล้วกันนะครับ โอ้ยุงก็กัด <laughs> ไปครับ <coughs> นี่แหละครับผลงานของเราครับ มีหน่อไม้ไร่นะวันนี้ นะครับพวกที่มีขนนี่หน่อไม้ไร่นะครับที่ปลูกเองนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวกอหนึ่งนะครับพอได้เก็บกินนะครับแล้วก็มีหน่อไม้บงนะครับแล้วก็คุณกบสองตัวที่ไปหามานะครับวันนี้นะครับหาได้ก็กินหาไม่ได้ก็กินนี่แหละครับคือวิถีของการหาอยู่หากินแบบบ้านๆนะครับ แค่นี้ก็โอ้ย อิ่มสบายใจกันเลยทีเดียวนะครับ ความสุดยอดในการหาอยู่หากิน เขาเรียกว่าหมานพอได้อยู่ได้กินนะครับผม นี่นะครับวิถีของการ หาอยู่หากินของเราครับก็ถือว่าวันนี้ มีความหมานครับ หนึ่งพอดีพอดีแซ่บๆนะครับเนี่ย กบสองตัวเนี่ย เราต้มหน่อไม้ไล่จิ้มกับ กินกับแจ่วจ้ำแจ่วจ้ำป่นกบก็ได้โอ้ย <laughs> วันนี้ไม่ธรรมดา <laughs> ครับกับการหาอยู่หากินของเรานะครับ นี่ครับ <sighs> ไม่พูดอะไรมาก <laughs> หาอยู่หากินก็เป็นธรรมดาครับอุปกรณ์หาอยู่หากินก็ นี่ครับปืนผานะครับแล้วก็ เสียมสับหน่อไม้ ก็มีอยู่แค่นี้ครับกับการหากินในวันนี้นะครับผมขอบคุณมากครับบ๊ายบายจุ๊บๆทุกคนทุกท่านครับ บ๊ายบาย